สวัสดีค่ะ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบเรียวๆจาก Hitachi วันนี้ดิฉันจะขอแนะนำเครื่องอบผ้ารุ่น ที ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ วี อี เอ็ม ตัวช่วยที่จะทำให้คุณหมดปัญหาการซักผ้าในหน้าฝนค่ะ เครื่องอบผ้า Hitachi รุ่นนี้นะคะ ภายนอกมีความทันสมัย ฟังก์ชันครบครัน แถมดีไซน์ยังเรียบหรูโมเดิร์นเหมาะกับทุกบ้านอีกด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันดีกว่าค่ะ เครื่องอบผ้ารุ่น ที ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ วี อี เอ็ม โดยดีไซน์ที่ทันสมัยเรียบหรู ด้วยสี Volcanic Grey ขนาดความกว้าง ห้าสิบเก้าจุดแปด เซนติเมตร ลึก หกสิบจุดเจ็ด เซนติเมตร และสูง แปดสิบสี่จุดหก เซนติเมตร มาพร้อมความจุถัง สิบ กิโลกรัม ถังอบกว้าง ห้าสิบเจ็ดจุดหก เซนติเมตร ซึ่งสามารถอบได้ทั้งเสื้อผ้า ผ้านวม และผ้าที่มีขนาดใหญ่ แถมเจ้าเครื่องนี้ค่ะยังมาพร้อมกับหน้าจอ แอล อี ดี ที่สามารถใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆค่ะ สำหรับการติดตั้งเครื่องอบผ้านั้นนะคะ ควรเว้นระยะห่างจากเฟอร์นิเจอร์หรือผนังอย่างน้อย หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำและสาธิตเครื่องอบผ้ารุ่น ที ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ วี อี เอ็ม เป็นเครื่องอบผ้าระบบ heat pump หรือว่าระบบปั๊มลมร้อนค่ะ ซึ่งถือว่ามีประสิทธิภาพในการใช้งานได้ดีกว่าเครื่องอบผ้าประเภทอื่นๆ ทั้งในเรื่องความสะดวกสบายในการติดตั้ง เพราะว่าเพียงแค่เสียบปลั๊กค่ะก็สามารถใช้งานได้ทันทีค่ะต่างจากเครื่องระบบ Air Vent นะคะ ที่มีขั้นตอนในการติดตั้งที่ยากลำบากค่ะ เพราะว่าจะต้องเจาะผนังเพื่อระบายอากาศ ซึ่งไม่เหมาะกับการติดตั้งในพื้นที่ที่จำกัดนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ เครื่องอบผ้าระบบ Heat Pump เป็นเครื่องอบผ้าที่จะช่วยถนอมผ้าได้ดีที่สุดค่ะ ด้วยการใช้อุณหภูมิในการอบที่ไม่สูงจนเกินไป ไม่ต้องกังวลว่าผ้าจะแห้งกรอบค่ะ และยังช่วยประหยัดไฟได้มากกว่าเครื่องอบผ้าประเภทอื่นๆได้มากเลยทีเดียวค่ะ เครื่องอบผ้าฮิตาชิรุ่นนี้ค่ะ มีเทคโนโลยี Steam and Wear โดยตัวเครื่องค่ะจะปล่อยไอน้ำในปริมาณที่เหมาะสมในขณะที่อบผ้า โดยผลลัพธ์ก็คือเมื่ออบผ้าเสร็จค่ะสามารถใส่ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องรีด เร่งด่วนแค่ไหนก็ตอบโจทย์ค่ะ อบผ้าเสร็จก็สามารถใส่ไปออกนอกบ้านได้ทันทีเลย แล้ววันนี้ค่ะดิฉันก็เลยจะนำผ้าที่เพิ่งอบเสร็จใหม่ๆมาให้ดูกันค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ และสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ เครื่องอบผ้ารุ่นนี้นะคะ ยังมี hygiene program ค่ะ หรือว่าโปรแกรมลดสารก่อภูมิแพ้ ระบบค่ะจะเลือกอุณหภูมิที่เหมาะสมในการอบนะคะ ซึ่งจะสามารถกำจัดแบคทีเรีย และไวรัสบนเสื้อผ้าของคุณด้วยการอบเพียงครั้งเดียวค่ะ และโปรแกรมนี้นะคะ ได้รับการรับรองจากสถาบันโรคภูมิแพ้แห่งประเทศอังกฤษ หรือ Allergy ยู เค ว่าสามารถลดสารก่อภูมิแพ้ ซึ่งรวมไปถึงภูมิแพ้ที่มาจากแมว สุนัข และเกสรดอกไม้ รวมถึงแบคทีเรียและเชื้อราได้อีกด้วยค่ะอีกปัญหาที่คนเคยใช้เครื่องอบผ้ามักจะเจอบ่อยครั้งนะคะ ก็คือเสื้อผ้าเนี่ยมักจะเก่าเร็ว หรือว่าหดตัวค่ะ ซึ่งเกิดจากการที่เครื่องอบผ้านะคะ อบผ้านานเกินไป แต่เครื่องอบผ้าฮิตาชิค่ะมี Sensor Based Drying นะคะ หรือว่าเทคโนโลยีการอบผ้าด้วยการใช้เซ็นเซอร์ ที่จะช่วยป้องกันปัญหาการอบผ้าที่นานเกินไปค่ะ ด้วยการตรวจจับความชื้นภายในถัง และจะหยุดการทำงานเมื่อพบความแห้งของผ้าภายในถังถึงจุดที่เหมาะสม ซึ่งจะช่วยถนอมผ้าของเราให้มีอายุการใช้งานที่มากขึ้น และไม่เก่าเร็วด้วยค่ะ เครื่องอบผ้าฮิตาชินอกจากจะมีฟังก์ชันอัจฉริยะที่ช่วยให้การอบผ้าเป็นเรื่องที่ง่ายแล้ว ยังมีความแข็งแรงทนทาน ตัวเครื่องทำงานเงียบกว่าเดิม ด้วยมอเตอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ประสิทธิภาพสูง และมีประสิทธิภาพที่ดีกว่ามอเตอร์ทั่วไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ให้การอบผ้าของคุณสะดวกสบายขึ้นอีกขั้น เครื่องอบผ้าฮิตาชิรุ่นนี้ค่ะ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ให้คุณสามารถควบคุมเครื่องอบผ้าของคุณผ่านโทรศัพท์มือถือได้จากทุกที่ทุกเวลา เพียงแค่เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน HomeWiz ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งจากระบบ Android และ iOS ค่ะ ด้วยแอปพลิเคชันค่ะ คุณจะสามารถสั่งงานเครื่องอบผ้าของคุณได้ มอนิเตอร์การทำงานได้ เช่นจะดูว่าเหลือเวลาอีกกี่นาทีกว่าจะอบผ้าเสร็จ และยังสามารถแนะนำโปรแกรมการอบให้เหมาะสมตามประเภทของผ้า นอกเหนือจากนั้นค่ะ ยังมีโปรแกรมการอบอื่นๆ ที่สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้อีกด้วย สะดวกสบายแบบ smart จริงๆค่ะ เครื่องอบผ้ารุ่นนี้ยังมีไฟส่องสว่างด้านในถัง ซึ่งทำให้คุณสามารถใส่ผ้าและนำผ้าออกจากถังได้สะดวกยิ่งขึ้น และยังช่วยให้คุณค่ะมองเห็นเสื้อผ้าชิ้นเล็กๆ ที่มักจะถูกลืมอยู่ในถังได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เมื่อเราอบผ้าเสร็จแล้วค่ะ น้ำที่ได้มาจากการอบผ้านะคะ จะถูกเก็บอยู่ในแท้งบรรจุตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมเทน้ำทิ้งทุกครั้งหลังการอบผ้าเสร็จ ง่ายๆ แค่ดึงแท้งบรรจุน้ำออกมาและเททิ้งเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะคะ ก็สามารถนำออกมาเช็ดและล้างทำความสะอาดได้ง่ายๆ แบบนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเครื่องอบผ้ารุ่น ที ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ วี อี เอ็ม เครื่องอบผ้าระบบ heat pump หรือปั๊มลมร้อน รุ่นใหม่ล่าสุดจากฮิตาชิ ที่นอกจากช่วยให้คุณถนอมผ้า และยังประหยัดไฟอย่างที่สุดแล้วเนี่ย ยังจะช่วยให้การอบผ้าของคุณสะดวกกว่าที่เคย มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรู ฟังก์ชันมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Steam and Wear เทคโนโลยีไอน้ำเพื่อการพร้อมใส่ ช่วยประหยัดเวลาสามารถใส่เสื้อออกไปนอกบ้านได้เลยแบบไม่ต้องรีด Sensor Based Drying เทคโนโลยีการอบโดยการใช้เซ็นเซอร์ ช่วยรักษาเสื้อผ้าให้อยู่กับเราได้นานยิ่งขึ้น Hygiene Program โปรแกรมไอน้ำและลดสารก่อภูมิแพ้ ช่วยรักษาสุขภาพและขจัดสารก่อภูมิแพ้ค่ะ ไฟส่องสว่างด้านในถังที่จะช่วยให้คุณมองเห็นผ้าด้านในได้ชัดเจน มอเตอร์อินเวอร์เตอร์ประสิทธิภาพสูง ทำงานได้เงียบขึ้นไม่รบกวนการใช้ชีวิตค่ะ HomeWiz ควบคุมเครื่องอบผ้าของคุณได้จากระยะไกล ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของบ้านก็สามารถสั่งการได้ด้วยสมาร์ทโฟนค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าฮิตาชิตอบโจทย์ทุกๆการใช้ชีวิต และยังคำนึงถึงคุณภาพและประสิทธิภาพในการทำงานอีกด้วยค่ะ นอกจากรุ่น ที ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ วี อี เอ็ม ฮิตาชิยังมีเครื่องอบผ้าอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง รุ่น ที ดี เก้าศูนย์ วาย เอฟ อี สีขาว เป็นเครื่องอบผ้าระบบคอนเดนเซอร์ หรือระบบควบแน่น มีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ของคุณได้ไม่ต่างกันดังนี้ค่ะ Hygiene Program โปรแกรมไอน้ำและลดสารก่อภูมิแพ้ Sensor Based Drying เทคโนโลยีการอบด้วยการใช้เซ็นเซอร์ ไฟส่องสว่างด้านในถัง